สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ดูเผินๆเหมือนจะอยู่คนละโลกเลย แต่เราจะมาลองต่อจิ๊กซอว์กันครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ความอึมครึมในตลาดหุ้นวอลล์สตรีทไปจนถึงดราม่าการเมืองร้อนๆในวอชิงตัน
แล้วก็ยังมีเรื่องสงครามเทคโนโลยีรอบใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ที่มีทั้งสหรัฐจีนแล้วก็ตะวันออกกลางเข้ามาเกี่ยวกันหมด
มันเหมือนเรากำลังดูหนังคนละเรื่องเลยนะคะ แต่พอถึงจุดหนึ่ง เอ๊ะ ตัวละครจากทุกเรื่องกลับเดินมาเจอกันในฉากเดียวกันซะงั้น
ใช่เลย ซึ่งภารกิจของการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือ การหาให้เจอครับว่า ไอฉากนั้นมันคืออะไร
และทำไมมันถึงสำคัญ
ครับ เราจะมาประติดประต่อเรื่องราวพวกนี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ว่า ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้เนี่ย มันโยงกันซับซ้อนกว่าที่เราคิดยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ที่ใกล้ตัวนักลงทุนที่สุดก่อนเลย
อืม
ก็คือบรรยากาศในตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ ดูเหมือนเมฆฝนจะตั้งเค้ามาหลายวันแล้วนะครับ ดัชนี S&P500 เนี่ยร่วงลงเกือบ 1%
ค่ะ
ปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้วด้วย แตะระดับต่ำสุดในรอบกว่าเดือนเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมจู่ๆตลาดถึงดูเปราะบางขนาดนี้
คือสาเหตุหลักๆ เลยเนี่ย มันมาจากการเทขายหุ้นกลุ่ม Big Tech ที่เคยเป็นเหมือนพระเอกแบกตลาดมาตลอดปีค่ะ
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่แค่การขายทำกำไรธรรมดานะคะ จุดที่น่าสนใจกว่านั้นคือทุกคนกำลังกลั้นหายใจ
รออะไรครับ
รอผลประกอบการของบริษัทที่ชื่อว่า Nvidia ค่ะ
Nvidia นี่เอง ตัวเอกของวงการ AI เลย
ใช่เลยค่ะ
แค่ก่อนจะประกาศงบหุ้นก็ร่วงไปก่อนแล้วเกือบ 3%นี่มันสะท้อนว่านักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจแล้วหรือเปล่าครับ ทั้งๆที่ใครๆก็บอกว่า AI คืออนาคต
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจะเรียกว่าเป็นรอยร้าวแรกที่เราเห็นได้ชัดเลย
อืม
ความกังวลมันไม่ใช่ว่า Nvidia จะไม่ดีนะคะ แต่เป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า ความคาดหวังที่ตลาดมีต่อ AI เนี่ยมันสูงเกินจริงไปหรือยัง
อ๋อ
คือที่ผ่านมาเราเห็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ทุ่มเงินมหาศาลมากไปกับการสร้าง Data Center ซื้อชิปแพงๆ
ครับ
แต่คำถามก็คือ แล้วผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ล่ะ มันจะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วมันจะคุ้มกับเงินที่ลงไปมหาศาลแค่ไหน
นั่นสิครับ เหมือนทุกคนกำลังจัดปาร์ตี้ใหญ่ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นคนจ่ายเงินค่าปาร์ตี้นี้ แล้วมันก็มีอีกดีลหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ดีลไหนคะ
การที่ Microsoft กับ Nvidia จะไปร่วมลงทุนกันอีก 15,000 ล้านดอลลาร์ ในบริษัท Anthropic ที่ทำ Claude AI
ดีลนี้คือตัวอย่างชั้นดีเลยค่ะ ของสิ่งที่ในวงการเรียกว่า Circular AI Deals
ดีล AI แบบเงินหมุน
ใช่ค่ะ หรือดีล AI แบบเงินหมุน มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าคิดมาก ลองนึกภาพตามนะคะ
ครับ
Microsoft เอาเงินไปลงทุนใน Anthropic
อืม
แล้ว Anthropic ก็เอาเงินก้อนนั้นแหละ กลับมาจ่ายค่าบริการ Cloud Azure ของ Microsoft แล้วก็ซื้อชิปจาก Nvidia ซึ่งก็เป็น partner ของ Microsoft อีกที
เดี๋ยวนะครับ มันก็เหมือนกับว่า Microsoft ควักเงินจากกระเป๋าซ้าย
แล้วก็วนกลับเข้ามาที่กระเป๋าขวาของตัวเอง
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย แต่ถ้ามองอีกมุม มันก็เป็นการทำธุรกิจที่ฉลาดหรือเปล่า คือ Microsoft ก็ได้ลูกค้าบริการคลาวด์รายใหญ่ไปเลย ทำไมเราต้องมองว่ามันเป็นสัญญาณของฟองสบู่ด้วยล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในมุมธุรกิจอะฉลาดแน่นอน แต่ในมุมของภาพรวมเศรษฐกิจ มันสร้างคำถามเรื่องมูลค่าที่แท้จริงขึ้นมา
อ๋อ
เพราะรายได้ที่บริษัทอย่าง Microsoft หรือ Nvidia รายงานออกมาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากเงินลงทุนของตัวเองที่หมุนกลับเข้ามา มันไม่ใช่รายได้จากลูกค้าจริง ๆ ที่อยู่นอกระบบนิเวศทั้งหมด
เข้าใจแล้ว
สิ่งนี้ทำให้นักวิเคราะห์บางคนเริ่มเปรียบเทียบกับยุคฟองสบู่ .com เลยค่ะ
โห ไปถึงตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นใครมี .com ต่อท้ายก็ได้เงินทุนง่ายๆ ตอนนี้แค่เปลี่ยนเป็นคำว่า AI แต่ความรู้สึกตื่นเต้นแบบไม่ลืมหูลืมตามันคล้ายกันมาก นี่แหละค่ะ คือความกังวลที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการร่วงของตลาดหุ้นที่เราเห็นกันอยู่
โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะครับ จากความกังวลที่มองไม่เห็นในโลกการเงิน เราตัดภาพมาที่ความวุ่นวายที่จับต้องได้ในแวดวงการเมืองวอชิงตันดีซีกันบ้าง ที่นี่ก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
มีเรื่องที่ผมแปลกใจมากคือการที่สภาคองเกรส อยู่ๆก็พร้อมใจกันผ่านร่างกฎหมายบังคับให้กระทรวงยุติธรรม หรือ DOJ เปิดเผยเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับคดีอื้อฉาวของ Jeffrey Epstein
อืม
ที่มันน่าทึ่งมากเลยนะ คือคะแนนเสียง
ใช่ค่ะ
ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย 427 ต่อ 1 ส่วนวุฒิสภาก็เอกฉันท์เลย
โห
มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเรื่องนี้ถึงกลับมา แล้วทำไมทุกคนถึงเห็นตรงกันขนาดนี้
นี่คือเกมการเมืองที่ซับซ้อนมากค่ะ การที่ทั้งสองพรรคจับมือกันแน่นขนาดเนี้ย มันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าแค่การรื้อฟื้นคดีเก่า
ครับ
เอกสารที่จะถูกเปิดเผยมันไม่ใช่แค่รายชื่อคนดังนะคะ แต่มันรวมถึงบันทึกการบิน การสื่อสารภายในของ DOJ ซึ่งอาจจะสาวไปถึงว่าทำไมในอดีตคดีนี้ถึงถูกจัดการอย่างผ่อนปรนผิดปกติ และใครอยู่เบื้องหลัง
แล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวกับการเมืองปัจจุบันยังไงครับทำไมถึงบอกว่านี่คือความพ่ายแพ้ของโดนัลด์ทรัมป์
เพราะว่าในตอนแรก ทรัมป์ส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่าเขาต่อต้านกฎหมายนี้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่แรงกดดันมันมหาศาลเกินไป การโหวตที่เกือบเป็นเอกฉันท์แบบนี้ มันบีบให้ทรัมป์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมกลับลำ แล้วก็บอกว่าจะเซ็นอนุมัติ
อืม
การที่ทรัมป์ต้องยอมในเรื่องที่เขาไม่อยากยอมเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในพรรคของตัวเอง เขาก็ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จอีกต่อไป มันเป็นรอยร้าวที่ชัดเจนมาก
ผมทึ่งมากที่แม้แต่พันธมิตรคนสำคัญของทรัมป์อย่างมาจอรี เทเลอร์กรีนถึงกับออกมาวิจารณ์เรื่องนี้อย่างเปิดเผย มันกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอำนาจของทรัมป์ในพรรคจริง ๆ กันแน่ครับ
มันส่งสัญญาณว่ากลยุทธ์แบบข้ามาคนเดียว หรือ my way or the highway ของทรัมป์อาจจะใช้ไม่ได้ผลเหมือนเดิมอีกต่อไป
ในสมัยที่ 2
ใช่ค่ะ การที่คนใกล้ชิดอย่าง MTG กล้าออกมาพูดว่าเรื่องนี้ทำให้ฐานเสียงมากาแตกแยก มันคือการส่งเสียงเตือนว่าอำนาจของทรัมป์ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์และแตะต้องไม่ได้เหมือนเคย
ครับ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องคดี Epstein แล้วนะคะ แต่มันคือการแสดงพลังของกลไกรัฐสภาที่บอกว่า คุณไม่ได้ใหญ่ที่สุดที่นี่ ซึ่งความไม่แน่นอนทางการเมืองนี้ล่ะค่ะ ที่มันกำลังจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ
อ๋อ และปากท้องของทุกคน
เชื่อมกันพอดีเลย พอการเมืองไม่นิ่ง เศรษฐกิจก็แกว่งไปด้วย เรื่องแรกที่คนจับตากันมากก็คือทิศทางดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด
อืม
ดูเหมือนว่าความหวังที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้จะริบหรี่ลงทุกทีแล้วนะครับ ตอนนี้ตลาดมองว่าโอกาสมีไม่ถึง 50%ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เพราะตอนนี้ในบอร์ดของเฟดเองก็เสียงแตกอย่างชัดเจน มีกลุ่มหนึ่งที่อยากจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ใหญ่ไม่แพ้กันกังวลว่าเงินเฟ้อมันยังเหมือนไฟที่ยังดับไม่สนิท ถ้าเผลอไปราดน้ำมันก็คือลดดอกเบี้ยเข้าใส่อีกรอบ มันอาจจะลุกโชนกลับขึ้นมาใหม่ได้
ซึ่งความไม่แน่นอนเนี้ยมันก็ยิ่งถูกซ้ำเติมด้วยท่าทีของทรัมป์
ใช่เลยค่ะ
ที่เปรยๆว่ารู้แล้วว่าจะเลือกใครมาเป็นประธานเฟดคนใหม่ แทนนายเจอโรมพาวเวลคนปัจจุบันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีชื่อตัวเต็งลอยมาสองคนคือเควินวอชกับเควินฮาเซต
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ทำให้นักลงทุนทั่วโลกหลองเหนาร้อนๆเลยนะคะ เพราะมันคือความเสี่ยงที่เฟดจะสูญเสียความเป็นอิสระ
อ๋อ
ถ้าประธานาธิบดีสามารถเลือกคนที่สั่งได้ เข้ามาเพื่อกดดันให้ลดดอกเบี้ยตามใจตัวเอง เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองระยะสั้น มันอาจจะทำลายความน่าเชื่อถือของเฟดที่สั่งสมมานานได้เลย
แล้วอาจจะสร้างความปั่นป่วนให้กับตลาดการเงินโลกได้เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อย่างมหาศาลเลย
นอกจากเรื่องดอกเบี้ย มันยังมีอีกไอเดียหนึ่งของทรัมป์ที่ฟังดูน่าตื่นเต้นมาก
อะไรคะ
คือโครงการแจกเช็คเงินปันผล 2,000 ดอลลาร์ กับประชาชนชนชั้นแรงงาน ซึ่งคำถามแรกเลยคือจะเอาเงินจากไหนมาแจกครับ
ที่มาของเงินก้อนนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันหนักเลยค่ะ แนวคิดของทรัมป์คือจะเก็บภาษีนำเข้าหรือ tariffs จากสินค้าทั่วโลกให้มากขึ้น แล้วนำรายได้ส่วนนั้นมาแจกคืนให้กับคนอเมริกัน
ฟังดูเหมือนโรบินฮูดเลยนะครับ ปล้นคนรวยต่างชาติมาให้คนจนในประเทศ
<laughs> ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่สำหรับครอบครัวที่กำลังลำบากเงิน 2,000 ดอลลาร์นี่มันช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ความเสี่ยงที่นักเศรษฐศาสตร์กังวลกันมันหนักหนาขนาดนั้นจริงๆเหรอครับ
นั่นคือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ ในทางทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ย ภาษีนำเข้ามันไม่เคยได้ผลดีในระยะยาว
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วบริษัทที่นำเข้าสินค้าก็จะผลักภาระภาษีนั้นมาที่ผู้บริโภค ด้วยการขึ้นราคาสินค้าอยู่ดี
อ๋อ
เท่ากับว่าของทุกอย่างจะแพงขึ้น มันก็เหมือนกับว่ารัฐบาลให้เงินมือซ้าย
แต่ก็หยิบเงินคืนจากเราผ่านราคาสินค้าที่แพงขึ้นในมือขวา
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายแล้วมันอาจจะไปกระตุ้นเงินเฟ้อให้หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
และยังมีอุปสรรคทางกฎหมายอีก
ใช่ค่ะ เพราะการจะใช้งบประมาณต้องผ่านสภาคองเกรส ซึ่งแม้แต่ประธานสภาจากพรรคเดียวกันอย่างไมค์จอห์นสันก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยเต็มที่นัก
เท่ากับว่ามันเป็นนโยบายที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ทั้งในแง่กฎหมายและผลกระทบทางเศรษฐกิจเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราข้ามฟากมาดูอีกฝั่งของโลกกันบ้าง เพื่อให้เห็นภาพสงครามเทคโนโลยีที่กำลังเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
เรามาดูสถานการณ์ของ Baidu ยักษ์ใหญ่ Search Engine ของจีน ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเปรียบเทียบว่าเป็น Google ของจีนเลยนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะอาการหนักน่าดูเลยนะครับ
อืม จะเรียกว่าอาการโคม่าเลยก็ได้ค่ะ ตัวเลขผลประกอบการไตรมาส 3 ที่ออกมาล่าสุดนี้น่าตกใจมาก
ยังไงครับ
รายได้ลดลง 7%ซึ่งเป็นการลดลงที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลย แถมยังพลิกกลับมาขาดทุนสุทธิถึง 1.12 หมื่นล้านหยวน มันคือสัญญาณเตือนภัยสีแดงฉานเลยค่ะ
วิกฤตของ Baidu นี่มันเป็นแค่เรื่องของบริษัทเบียร์ที่ปรับตัวไม่ทัน หรือมันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นของอุตสาหกรรมเทคจีนครับ
มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากค่ะ วิกฤตของ Baidu ไม่ใช่แค่เรื่องการบริหารผิดพลาด แต่มันเป็นอาการของศึกสองด้าน
ศึกสองด้าน
ค่ะ ศึกสองด้านที่ยักษ์ใหญ่เทคของจีนกำลังเผชิญ ด้านแรกคือศึกในบ้าน ธุรกิจโฆษณาที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของ Baidu เนี่ยกำลังถูกคู่แข่งอย่าง ByteDance เจ้าของ TikTok ดูดเม็ดเงินไปมหาศาล
อ๋อ
ส่วนอีกด้านคือศึกนอกบ้าน ในสมรภูมิ AI ที่ Baidu หวังจะเป็นความหวังใหม่ ก็ต้องเจอกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากทั้งอาลีบาบา แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือถูกตัดขาดจากเทคโนโลยีชิประดับสูงจากชาติตะวันตกค่ะ
คืออะไรครับ แต่ผมเห็นข้อมูลว่าธุรกิจฝั่ง AI ของ Baidu ก็ยังโตขึ้นตั้ง 50%ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ มันโตขึ้นจริง แต่มันเหมือนเรามีท่อน้ำใหญ่ที่รั่ว ซึ่งก็คือธุรกิจโฆษณา แล้วพยายามเอาแก้วน้ำเล็กๆ คือธุรกิจ AI ไปคอยตักน้ำเติม
อ๋อ มันไม่ทันกัน
มันไม่ใหญ่พอที่จะชดเชยส่วนที่เสียไปได้เลยค่ะ นี่คือบทพิสูจน์ว่ายักษ์ใหญ่เทคของจีน ที่เคยโตเร็วในระบบนิเวศที่ถูกปกป้อง หรือ Great Firewall เนี่ยกำลังดิ้นรนอย่างหนักเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันด้านนวัตกรรมจริง ๆ และถูกจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีระดับโลก
ครับ
ให้ทำให้ตอนนี้ Baidu ต้องพยายามดิ้นรนทุกทางเลยทั้งเร่งพัฒนาแท็กซี่ไร้คนขับ Apollo Go แล้วก็พยายามสร้างชิปคุนลุนของตัวเองขึ้นมา แต่ก็ยังเป็นหนทางที่ยาวไกลมากค่ะ
พอพูดถึงเรื่องชิปแล้ว มันก็พาเรามาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของวันนี้พอดีเลยนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นภาพที่ตรงกันข้ามกับสถานการณ์ของจีนอย่างสิ้นเชิงเลย ในขณะที่จีนกำลังกระเสือกกระสนเรื่องชิปสหรัฐกลับกำลังเปิดประตูบานใหม่ให้กับพันธมิตรที่คาดไม่ถึงในตะวันออกกลาง
ใช่ค่ะ มีรายงานข่าวใหญ่ว่ารัฐบาลสหรัฐเตรียมจะอนุมัติการขายชิป AI ขั้นสูงล็อตใหญ่ให้กับบริษัทชื่อ Humain ของซาอุดีอาระเบีย
ครับ
นี่ไม่ใช่แค่ดีลธุรกิจธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงนโยบายภูมิรัฐศาสตร์ครั้งสำคัญเลย
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น การขายชิปให้ซาอุ มันจะไปเปลี่ยนภาพใหญ่ของโลกได้ยังไง
เพราะที่ผ่านมาสหรัฐระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการส่งออกชิปตัวท็อปไปยังตะวันออกกลาง เพราะกลัวว่าเทคโนโลยีจะรั่วไหลไปถึงจีน
อ๋อ
แต่ดีลนี้คือการส่งสัญญาณว่าสหรัฐยอมผ่อนปรนกฎเกณฑ์นี้กับพันธมิตรที่ไว้ใจได้
ครับ
โดย Humain ซึ่งมีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเป็นประธาน คาดว่าจะได้รับอนุมัติให้ซื้อชิปหลายหมื่นตัวจากทั้ง Nvidia และ AMD
หลายหมื่นตัว
เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ในการติดตั้งชิป AI ให้ได้ถึง 400,000 ตัวภายในปี 2030 ค่ะ
400,000 ตัวนั่นมันจำนวนมหาศาลมาก แล้วแน่นอนว่าของแบบนี้มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
แน่นอนค่ะ
ซาอุต้องยอมทำอะไรเพื่อให้ได้ดีลนี้มาครับ
ข้อแลกเปลี่ยนนั้นชัดเจนและตรงไปตรงมามากค่ะ 1 คือซาอุต้องให้คำมั่นสัญญาเรื่องมาตรการความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่รัดกุม
อืม
แต่ข้อที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของดีลนี้เลยก็คือ
คือ
ซาอุดีอาระเบียจะต้องไม่ใช้อุปกรณ์โทรคมนาคมจาก Huawei ของจีน ในโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ของพวกเขา
โอ้โห ชัดเลย นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องการค้า แต่เป็นการเดินเกมการเมืองระดับโลกชัด
ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดของการที่สหรัฐกำลังใช้ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีหรือชิป เป็นเครื่องมือทางทูตและนโยบายต่างประเทศที่ทรงพลังที่สุดในตอนนี้
ๆ ครับ
ดีลนี้เป็นชัยชนะของทุกฝ่ายในมุมมองของอเมริกาเลยนะคะ Nvidia กับ AMD ได้ลูกค้ารายใหญ่กระเป๋าหนัก
ส่วนรัฐบาลสหรัฐ
ก็ประสบความสำเร็จในการดึงซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นมหาอำนาจในตะวันออกกลาง ให้ออกห่างจากวงโคจรเทคโนโลยีของจีนได้อย่างเป็นรูปธรรม มันคือการใช้ผลประโยชน์ทางธุรกิจมาบรรลุเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างสมบูรณ์แบบ
พอฟังทั้งหมดมาถึงตรงนี้ จิ๊กซอว์ทุกชิ้นมันต่อกันติดสนิทเลยนะครับ เราเห็นตลาดหุ้นที่ผันผวน เพราะความไม่แน่นอนของผลตอบแทนจาก AI
ค่ะ
การเมืองในวอชิงตันที่แกว่งไปมาและส่งผลโดยตรงต่อนโยบายเศรษฐกิจ
อืม
และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมๆ กับการจัดระเบียบขั้วอำนาจในโลกเทคโนโลยีครั้งใหม่ ที่จีนกำลังเสียท่าอย่างหนัก ในขณะที่ผู้เล่นหน้าใหม่ที่มีทุนมหาศาลอย่างซาอุดีอาระเบียกำลังจะพังงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจด้าน AI
โดยมีสหรัฐคอยหนุนหลัง
ใช่เลยครับ
ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า สหรัฐกำลังใช้ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี เป็นอาวุธสำคัญในการคานอำนาจจีนในทุกมิติ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราขบคิดต่อในอนาคต
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
ในศตวรรษที่ 20 อำนาจของโลกถูกกำหนดโดยประเทศที่เข้าถึงแหล่งน้ำมัน
ครับ
แต่จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันทำให้เกิดคำถามว่า ในศตวรรษที่ 21 นี้ โลกกำลังจะเข้าสู่ยุค ภูมิรัฐศาสตร์เชิงเทคโนโลยี หรือ Techno-Geopolitics รูปแบบใหม่หรือไม่
อืม
ที่ซึ่งการเข้าถึงชิป จะเป็นตัวกำหนดมหาอำนาจของโลกแทนที่น้ำมัน และโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เมื่อประเทศที่มีอำนาจทางการเงินมหาศาลอย่างซาอุดีอาระเบีย ได้ครอบครองอำนาจทางเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ไว้ในมือด้วย
นี่คือเกมกระดานใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ